สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม ตอนนี้แอดกระไดมาหอดมาถึง ครูบาวัดป่าเนาะพี่น้องกับบ่ได้ งวดที่แล้วกับบ่ได้มาเนาะงวดที่แล้วกับบ่ได้มา เขาก็มาตามกันต่อโค้งสุดท้ายงวดวันที่16 ตุลา2566เมืองบรรยากาศบริเวณเป็นวัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นวัดป่า โอ้ อันนี้คือยังเป็นสีงามแต่ละ สีงามไปตอนนี้ไหม แดงเขียว
มาเมื่อกี้มันก็บ่เข้าดอก
ครับผม
ครับ
69 6996ปีนไป
โอ้ 6996
6996
แม่น
ตีลังกา
กับอันให้3ล่างน่ะให้69
ครับผม
บนน่ะให้327โอ้ยให้372มันไปขวางทางหน้าเบิด
ไปอยู่ทั้งหนาไหมครับ
มันจังซั่นล่ะ
ไปอยู่ทั้งหนามัด7227ก็ได้
ครับผม
มันก็ ดีแล้วล่ะมันมีเข้ามีหลุดแต่สิเข้าหลายมันอยู่ยากนะ
ครับผม
อันถิ่มบ่ได้ก็เลขฝันนะ โอ้ยเข้าฝันเข้าซุงวดมันก็ บ่แม่นคนเนาะ
<laughs>
ฝันแล้วล่ะฝันได้ต่องวดก็ปล่อยไปแล้วล่ะ
ครับผม
ฝันได้ นั่น ต่องวดเลขออกมากับฝันนั่นน่ะฝันว่ามีหญิงเข้าไปเอาเลขในถ้ำไปเอานำพระ
ครับผมอืม
ครับ
พระเพิ่นนั่น เพิ่นปล่อยเลขแม่นว่าซั่นในฝันเด้ฝันมันมีเลขหยังมีแต่ฝันนั่นน่ะเว้าตามฝันฟัง
ครับ
บ่ไปเอา บ่มีไผกล้าว่าพระองค์นี้เพิ่นฮ้ายเก่งว่าซั่นแต่หากเพิ่นบอกเลขถูก มีผู้หญิงผู้หนึ่งอายุ40กว่าโอ้ยขาน้อยมาไกลปานนี้บ่ยอมเด้อสิด่าเก่งก็ช่างยอมถูกด่า เข้าไปเว้ยเข้าไปผู้เดียวแล้วไปแล้วได้
ครับ
ครับผม
กระดาษจังซี่ละมาออกมาได้
ครับ อืม
อืม
803
อืม803
เนี่ย บัดนี้มันได้แต่ต่องวดเนาะ
ครับ
มันก็น่าเสี่ยงเลขตัวนี้ก็น่าว่ะ ก็เลยเอา803เสี่ยงผับ
ครับผม
เสี่ยงบัดนี้ พอฝันพอเห็นผู้เฒ่า เพิ่นเอ็ดฟิกอัพอยู่น่ะแหมเพิ่นเอ็ดจังซี่แหม
อืม
อืมครับผม
เอาขึ้นเอาลงจังซี่ล่ะอยู่ผู้เดียว เข้าละเด้อเลขน่ะว่าซั่น
ครับผม
โอ้
เข้าละเด้อเลขน่ะเข้าแล้วเข้าแล้วว่าซั่น อัน053ว่าซั่น
อืม
โอ้เป็น053มันนี่
ว่าเขาเด้อ 053
เข้าละเด้อเลขน่ะว่าซั่นเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้ว053เพราะว่า
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าพระครูบานี่เสียง803
เด้อ
803
803
บัดนี้ว่าเขาแล้วเด้อ 053
เราผัดเอ็ดจังซี่นะเอ็ดจังซี่คลิกอัพคลิกอัพบ่เขาว่าเอิ้นแต่เขาเอิ้นจังครูบาก็บ่รู้จัก
ครับผม
แล้วเฮ็ดพร้อมแล้วผัดเราว่าเข้าแล้วเข้าแล้วเลขน่ะเข้าแล้วเด้อ
ครับผม
ก็8 8อันเสียงตัวนี้ล่ะ
ครับเสียง 803
มันพอได้ มันผันจังติด03 30นำกันอยู่
ครับผม 03
เอาเว้าไปตามเนื้อผ้าเด้เว้าไปตามฝัน
เพียงแต่ว่าเอาศูนย์ขึ้นก่อน
โอ้ศูนย์
มันนี่เข้าแล้วบัดนี้053แล้วว่า
ครับผม
053
บัดนี้ ก่อนสิไป ก่อน บ่ได้หัวซ่านำเล่าได้เราเว้าผู้เดียวเรา
ครับผม
ก่อนสิไปก็อย่าลืมลงนำเด้ออย่าลืมซื้อลงนำเด้อ
ครับผม
หามันลงว่าซั่น
อืมเสือโลกน้ำ
อันอย่าลืมลงพร้อมเด้อหามันลงอันนี้ก็ละว่าใช่ มันลืมแล้วมันฝันแต่ตองวดหลาย
ครับ
ลืมคำเว้าคือลืมความฝันเจ้าของอย่าลืมอัน43ว่าซั่นแล้วว่า
อืม ที่สามเนี่ยอาจจะเป็นลางนะครับเนาะ
43
จัก
เป็นลางตัวหันว่าซื้อโลงน้ำว่าซั่น
ที่โล่งน้ำ
เออ
ครับผม
ก็แม่นตัวหัน53 53 43 เออ
5343
แม่น
ซื้อโลงน้ำ
ครับผม
อันห้ามมันลงแล้วว่าห้ามมันลง
ครับ
เออห้ามลงครับผม
บ่ให้มันเว้าให้มันถือกันอันถือคือจังช่องอื่นแล้วความฝันมันบางเทื่อมันก็แต่ตัวเลขมันบ่ลืม
ครับ ครับผม
แต่คำที่ฝันน่ะคือคุยกันน่ะมันสิลืมไง
ครับห่างจากมันลืม นะครับ
เพราะว่าเราบ่ได้จิตจ่ออยู่กับอันของอันนี้
ครับ
บัดนี้ อันนี้มันแม่นลางดอก
ว่าอาจจะเป็นบนแต่ว่าให้เอา
แต่มันมีความฝันนี่แต่คืนเดียวฝันได้ตัวเดียวอันนี้เนี่ยฝันมันโกน
ครับผม
คืนเดียวฝันได้เลขตัวเดียวใน3เทื่อ
โอ
โอ้
้
ตัวเดียวเลยเด้แต่ตัวเดียว
ครับผม
มีคนเมามาโซเลกันอยู่เนี่ยเอาฟ้าโล่งสิไปแท่งเลขว่าซั่น
อืม
เอา วันนี้เขาเลยให้เอามันนี้เอามันนี้มันเมาก็เอามันไปนอนเอามันไปนั่นเลขอยู่มันเบอร์อยู่บ่ว่าซั่น
ครับ
เอาให้มันเบิ่งซะว่าซั่น เปิดให้มันเบิ่งเนี่ย17
อืม
แล้วก็ตื่นขึ้นมาบัดนี้
โห ฝาโลง17
ลง17โอ้ยแต่ครูบาบ่เห็นเลขเด้เห็นแต่เขาคุยกัน
เห็นแต่เขาคุยกัน
บ่เห็นโต
ครับผม
เพราะว่า อันเห็นแล้วล่ะ17ปิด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 บัดนี้ว่าซั่น
ครับผมอืม
บัดนี้ก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยประมาณตี 1หรือตี 2เนี่ยมาแล้วก็มานั่งสูบยาก็เข้าไปภาวนาต่อก็น็อกเลยน็อกครับรับค่าภาวนาล่ะบัดนี้ก็เลยไปฝันเห็นช้าง
ครับ
ย่างพาปลาเข่าเขียวกำลังเข่าเขียวล่ะย่างพาน้ำไป เป็นทางลอดอวยไปอวยมาเป็นหยางเข่าเอาหยางเอามือดึงห่วงเข่ากินเข้าปากนะเข่าต้มเขียวนะ
ครับผม
บัดนี้มันผัดอวยไปอวยมาอวยมาผัดเขาเขียนเลขอยู่ในท้องมันน่ะไหม
ครับ เออ
ถ้าตัวสีขาวคือซอกนี่แหละ เลข17อยู่หั่น
17อีก
แม่น
อืม
บ่17แล้วก็17นี่แหละ
ครับผม
บัดนี้ล่ะ ตื่นอีกบัดนี้ ตื่นมาน่ะประมาณตี 3 อาทิตย์ทำวัดก็โอ้
ครับผม
ก็เลยนั่งต่ออีกจักคราว นอกอีก
ครับผม
ไปฝันไปเห็นช้างตัวเก่าหั่นล่ะเขาจับขึ้นรถ10ล้อบัด
อืม ครับผม
อืม
เฮ้อข้อยว่า นั่นล่ะมึงไปกินเขาเขาจงใส่เขาจับ
ครับผม
ขึ้นรถสิไปเอาไปปล่อยบ่คือความคิดแต่หาเห็นซื่อๆบ่มีไผล่ะมีแต่ช้างกับรถ
ครับ
บ่มีคนมีหยัง
อืม บ่มีคน
มันก็อยู่ในรถ10ล้อ
ครับผม
เพราะมันสิรถเป็น16พร้อมบ่หยังว่า
ครับผม
จะเอาแต่17นั่น ก็ตัวเลขก็ทันได้ลบเด้
ให้พี่
ครับ
ครับผม
ก็อยู่ในกระดูกข้างมันนั่นแหละ
อืม อ๋อ17
ตัวเดียวเท่านั้นส่ำนั้นล่ะเลข
ครับผม ถึงมันจะลดถ้าพี่น้องพี่เพิ่นลดก็ให้ลด16ไว้สิเนาะปูเนาะ
อ๋อ
16
ครับผม
ก็สร้างขึ้นรถ
เพราะว่ามันขึ้นรถ10ล้อ
ครับรถ10ล้อ
มันไม่สุดท้ายพอมาขึ้นรถนะ
อืมครับ
อืม
อันนี้คือคันแม่นเน้นก็เน้นตัวนั้นแหละ17 16 17นี่แหละ
ครับผม
เอาโลก16ไปนำสัน
16นั้น
เพราะว่าอาจารย์ท่านว่า16 17
เพราะว่า ย่านมันเป็น มันเคยเป็นนี่นะ
ถ้าใจมักนี่เพราะว่าฝันสามเที่ยกับตัวนี้เนาะ
ฟันสามเทียก็คือ 17ก็กลับตัวนำเนาะ
ครับผม
กลับตัวนำเพราะว่า
แต่ว่าก็เลขงามดี
จัก
เลขงามดีเพราะว่า
<coughs> นั่นต่องวดเด้อัน803นั่นได้แต่
สาม
ลงไปตั้งแต่
สามหลักหน่วยนี่ มักอยู่ ครับ
บัดนี้มันแปลกแค่แต่ว่าคันนี่เห็นว่ามันเลขตัวนี้ มันเลขเขาแล้วมันอาจจะบางเห็นว่ามันยังตัวเดียวกันเห็นไหม
ครับ ครับยังตัวเดียวกันสองครับ
เห็นไหมเขาแล้วเด้อเลขน่ะเสี่ยงตัวนี้
ครับผมอืม
อันนี้ได้ต่องวดน่ะ
ครับผม
บัดนี้ก็เลยมาเสี่ยงผู้เฒ่าว่าเสี่ยงเขาแล้วเด้อว่าเห็นบ่มันมีตัวเดียวกันมันบ่มีแปด
ครับผมมีแต่แปด
แต่ตัวนี้มันง่ายหมองอาจจะเข้าตัวนี้แต่มันก็เล่าเสื่องนะ
ครับผม
เว้าตามฝัน
เพราะว่าเสียงตัว803
แม่นมันเลขออกกับฝันได้เลยเด้นี่
ครับผมโอ้กุเทียนี่ถ้าเลขออกนี่
ออก
ฝันต่องวดนี่คือชุดนั้นที่แน่นอนที่สุดบ่
จักแหล้ว มันก็มี
กุเทียปกติกุเทียครับ
แม่นได้ลางเทื่อเพิ่น มันเพิ่นลืมเพื่อมันสิออกเฮาก็ฝันอันหน้าอันใหม่ไปกบไป
ครับ ครับผม
เป็นนักมามากมายไป
อืม ครับ
ก็ตามนี่แหละ
อ่ะครับพี่น้องอีที่ครับผม
ก็บ่ได้
ซึ่งเป็นเลขนิมิตฝัน
แม่น
นะครับ เลขนิมิตฝันเด้อพี่น้อง FC กับฝันได้ตัวนี้นะครับ ฝันเห็นสามเทีย สาม ครั้งในคืนเดียวกันก็คือ17นะครับ ให้พี่น้อง FC ซับไปซับมาหรือขึ้นลง แล้วแต่พี่น้อง FC จะชอบกัน
เขาบ่ว่าบทว่าลางบ่ว่าหยังอะนะเฮาก็เว้า
ครับเพราะว่าบนว่าล่างนะครับ ให้พี่น้องบนล่างไว้รถนะครับ
เพราะว่าเลขฝันเนาะ
ครับผมเลขฝัน
เลขฝันเลขนิมิต
เอา หันไปทั้งปุ่นได้ครับ
มันเว้า
เอ้า
อยากแง่งดูนะ
เห็นอยู่
ไป
เอียง
ไสบ่ได้เพราะว่า
ครับผม
มันสิเป็นมุสา
ครับผมแมน
ถึงเฮาฝันเฮาไป
คือเว้าตามความที่เห็นความที่ฝันเห็น
นะ แฮ่งไปรับศีลมาเมื่อกี้
ครับผม
ฝันแล้วก็ลงบท
<laughs>
อ่ะครับผม
รับบ่รับเฮาก็บ่เฮาศีลเฮาเฮาก็รักษามันบ่เป็นตามาเว้าฝันแนวใดเฮาก็เว้าไปตามนี่แหละแต่เฮาไปดัดแปลงเอาความชอบเฮาไปใส่บ่ได้เด้
ครับผม ครับผม
มุสาทันทีระวังคือหยังนี่
ครับผม
นี่แหละคือฝันแนวใดเฮาก็เว้าไปตามนั้น
ครับผมอ่ะทั้งสั้นทั้งนี้ก็ขอกราบนมัสการครับผม
อืม